สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะแอดมินเอก็นำเลข ขันน้ำมนต์ไอ้ไข่นะคะ วัดโบสถ์จังหวัดอ่างทองนะคะ พร้อมเลข พญาบึ้งนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะเขาก็ทำพิธีขอพญาบึ้งนะคะ ก็เข้าตรงๆนะคะ งวดนี้แอดมินเอก็เลยเอามาฝากแฟน FC ทางช่องเช่นเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็น ความเชื่อแต่ละบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องก็เป็นแค่สื่อกลาง เอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันอะไรทั้งสิ้นนะคะ อันนี้เป็นเลขขันน้ำมนต์นะคะ ที่เขาทำพิธีของงวดวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2564 นะคะ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขของ ขันน้ำมนต์ไอ้ไข่นะคะ วัดโบสถ์นะคะ เพื่อนๆมองเห็นเป็นเลขอะไรนะคะ ก็พิมพ์ตัวเลขลงใต้คลิปด้วยนะคะ เพื่อเป็นสะพานบุญให้กันและกันเนาะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะว่ามองเห็นเป็นเลขอะไรนะคะ ก็พิมพ์ตัวเลขลงใต้คลิปนะคะ เพราะว่าบุญวาสนาคนเรานะคะ ก็ไม่เท่าเทียมกันนะคะ เห็นตัวไหน มองเห็นเป็นเลขอะไรนะคะ ก็ พิมพ์ลงใต้คลิปนะคะ แชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้กันและกันเนาะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ มันจะมีที่เขามองเห็นกันนะคะ ก็น่าจะมีเลข0เลข5เลข7เลข1เลข0เนาะ หรือจะเป็น0 5 9หรือไม่ก็9 5 4 0 7อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคะ ก็ ลองพิจารณาดูนะคะ ข้างๆนะคะจะมีเลข7กับเลข5นะคะ อยู่ข้างๆนะคะ ก็ ลองพิจารณาดูนะคะ แอดมินเอกก็เอามานำเสนอ ให้ดูเป็นแนวทางนะคะ สำหรับแอดมินนะคะมองเห็นเป็น740นะคะ แล้วก็057แล้วก็75นะคะ อันนี้ก็ สำหรับแอดมินนะคะมองเห็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขที่แอดมินมองเห็นนะคะ จะมองเห็นไม่เหมือนคนอื่นเขานะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ อันนี้แอดมินมองเห็นนะคะ ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ ก็ไม่แน่นะคะ อาจจะเข้า3ตัวเนาะ อันนี้เป็นเลขพญาบึงนะคะ พอเลขออกแล้วนะคะ เขาก็ไปขอทำพิธีขอนะคะ ได้76515นะคะ แล้วก็วันพระล่าสุดนะคะทำพิธีขอนะคะ ก็ได้850กับ16นะคะ ถ้าชอบก็จัดนะคะ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะแอดมินเอก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ปังๆนะคะ